สวัสดีครับ วันนี้ต้มมาม่ากันเนาะครับผม วันนี้เจอกับณัฐการชากันดี โอ้โอ้ อืมกินล้ำขนาด นี่ต้มมาม่าครับ มาม่าไข่ดาวเด้อวันนี้เนาะ อืม หมดบ่หมดโมโหเนาะ ลำเลยครับลำลำเลย ลำก็ครับ
บ่ลำครับ
มาลำอ๋อ มาลำเนาะวันนี้มาลำ
กินข้าวไปแล้ว
อ๋อก็ต้อง โดนบังคับหรือว่าจะไงครับ
บ่อยากกินหยัง
<laughs> อิ่มก็ครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มว่าจะได้มันมาลำก็ว่าจะได้ครับลำอยู่ก็ใช้ไข่กี่เกณฑ์ครับ
สามครับ
เอ้า อันนั้นไข่นอนท่านครับ
บ่มี
<laughs> กินไปได้เลยครับ มีพริกก็ครับ พริกได้ใส่